ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
อินโดมาเลเดือด นายจ้างมาเลโหด ทำร้ายแรงงานชาวอินโด ล่าสุดแรงงานเขมรไม่ไปมาเลขอมาทำงานที่ไทย ลั่นไทยสวัสดิการดีๆ คลอดฟรีลูกเรียนฟรีฉ่ำ แถมมีคนไทยใจต่างด้าวอุ้มชู ผลักดันสวัสดิการให้อีก ห้าแสน คน ล่าสุดค่ะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในมาเลเซีย แต่สะเทือนไปถึงกัมพูชา เมื่อพบว่านายจ้างชาวมาเลนั้นโหดมากกับแรงงานต่างชาติ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สื่อคอมปัสอินโดนีเซียได้มีการรายงานข่าวรัวๆ กรณีแรงงานชาวอินโดนีเซียถูกนายจ้างชาวมาเลเซียทำร้าย เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แหล่งข่าวจาการ์ตารายงานพลเมืองอินโดนีเซียจากสุมาตราตะวันตกที่ถูกนายจ้างในมาเลเซียทำร้าย ได้มีการหลบหนีออกจากคอนโดมิเนียม ยี่สิบเก้า ชั้น โดยการไถตัวลงมาในขณะที่จับท่อไว้พบข้อมูลเกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ และความพยายามในการช่วยเหลือพลเมืองอินโดนีเซีย ได้รับรายงานโดยสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซีย ประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ ตามรายงานของอันทารา เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ชาวอินโดนีเซียถูกนายจ้างในมาเลเซียทำร้ายสารพัด โดยเฉพาะน้ำเดือด เหตุการณ์เกิดขึ้นในกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียแรงงานชาวอินโดนีเซียได้ยินเสียงสัญญาณว่านายจ้างจะกระทำเขาอีกครั้ง หลังจากได้ยินเสียงนายจ้างไปเปิดเตาเพื่อต้มน้ำ เขาจึงมีการวิ่งหนีไปที่ห้องที่สอง แล้วทำการล็อกประตูจากด้านใน จากนั้นผู้เสียหายก็มีการหนีออกไปจากทางหน้าต่างของห้อง แล้วไปซ่อนที่บริเวณเครื่องปรับอากาศ บริเวณขอบอาคารคอนโดมิเนียมชั้น ยี่สิบเก้า และเมื่อมีคนเห็นใครบางคนยืนอยู่บนขอบชั้นที่ ยี่สิบเก้า ของอาคาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร จึงได้มีการรีบติดต่อหน่วยดับเพลิงเพื่อขอความช่วยเหลือในการกู้ภัย ผู้เสียหายได้พยายามที่จะหลบหนีไม่ให้สามีของนายจ้างจับได้ จึงมีการถลายตัวลงมาตามท่อของอาคารจนถึงชั้นที่ ยี่สิบแปด อย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อมีการเคาะหน้าต่างห้องชั้น ยี่สิบแปด เขาจึงมีการเลื่อนตัวลงมาที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด โดยได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ต่อมาเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยความฉุนไม่พอใจว่านายจ้างที่กระทำพลเมืองอินโดนีเซียในกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเป็นบุคคลที่มีการศึกษาทางด้านการแพทย์ บุคคลนี้ก็คือผู้ก่อเหตุเป็นคนหนุ่มและมีการศึกษาแต่กลับก่อความรุนแรงเช่นนี้ คนเหล่านี้มองคนงานชาวอินโดนีเซียอย่างไรกันแน่ พวกเขามองคนงานเหล่านี้เป็นทาสที่สามารถได้รับการปฏิบัติอย่างตามใจชอบหรือ การกระทำเช่นนี้ไม่ได้รับอนุญาต ดาโตอินเดราเฮอร์โมโน เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำมาเลเซีย กล่าวกับอันธาราในกรุงกัวลาลัมเปอร์ เอกอัครราชทูตเฮอร์โมโนแสดงให้อันธาราเห็นว่าแรงงานข้ามชาติรายดังกล่าวมีรอยไปทั่วร่างกาย อันเนื่องมาจากการกระทำของนายจ้าง ต่อมาผู้ก่อเหตุพร้อมกับครอบครัวได้มีการเดินทางไปยังสถานทูตอินโดนีเซียประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อกล่าวคำขอโทษและเสนอให้แก้ไขปัญหาโดยสันติ แต่สถานทูตอินโดนีเซียปฏิเสธ จริงๆแล้วนายจ้างได้มีการเดินทางมาที่สถานทูตอินโดนีเซียและขอโทษแล้ว แต่คำขอโทษไม่มีความหมาย คุณไม่สามารถทำใครแล้วขอโทษ แล้วทุกอย่างจะจบลงได้ เอกอัครราชทูตของอินโดนีเซียมีการย้ำขอให้ตำรวจมาเลเซียบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนกับผู้ก่อเหตุ ตามรายงานของอันธาราเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พลเมืองอินโดนีเซียรายนี้ทำงานในฐานะพนักงานที่ไม่ผ่านกระบวนการทางกฎหมายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทำงานเป็นแม่บ้านและพี่เลี้ยงบุตรของนายจ้าง ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาชาวมาเลเซีย โดยผู้เสียหายได้เริ่มทำงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ได้รับสัญญาว่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ริงกิต หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท และจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งร้อย ริงกิต หรือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท หากไม่มีการลาพักร้อน เมื่อเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ผู้เสียหายได้รับการดุว่าจากนายจ้างบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และนายจ้างก็มีการใช้ความรุนแรง จนผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่ได้รับโอกาสให้พักผ่อนหรือรักษา แถมยังถูกบังคับให้ทำงานบ้าน และนายจ้างก็ให้ผู้เสียหายพักผ่อน หรือว่าหลับเพียง สามสิบ นาที หากไม่ตื่นก็จะใช้วิธีรุนแรง อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องราวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปชาวอินโดนีเซียไม่พอใจอย่างมาก มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่น มาเลเซียจะปกป้องประชาชนที่โหดร้ายของตนเองอย่างแน่นอน แน่นอนว่าจะต้องมีข้อกล่าวหาอื่นๆเกิดขึ้นกับคนของพวกเรา อย่างน้อยพวกเขาก็จะถูกกล่าวหาว่าขโมย นั่นเป็นวิธีการของพวกเขาในการหลีกเลี่ยงเงื้อมมือของกฎหมาย ทำให้มีคนค่ะเข้าไปเสริมว่าใช่มันแย่มากฉันเคยทำงานและถูกคนมาเลเซียใส่ร้ายบ่อยๆ เพียงเพราะฉันดูไม่สวยตอนที่ทำงานในร้านอาหารไทยที่มีเจ้าของเป็นคนมาเล ฉันเลยเลือกที่จะออกไปหางานทำที่ประเทศอื่น ที่สิงคโปร์ก็ดีนะ เราไม่เจอพวกที่ชอบบูบี้แบบนี้ เราเน้นความเป็นปัจเจกบุคคล ชาวอินโดนีเซียอีกคนค่ะมีการเข้าไปเสริมว่ามีคนแบบนี้มากมายในมาเลเซียตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว และบางคนค่ะก็บอกว่าขอให้กรรมเกิดแก่ผู้กระทำผิดกฎหมาย และยังมีชาวอินโดนีเซียหลายคนค่ะมีการเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าคนมาเลเซียใจร้ายกับคนอินโดนีเซียมาก ฉันถูกกลั่นแกล้งในมาเลเซียมาถึง สาม ปี และถูกบอกไม่ให้ทำงานในมาเลเซีย พวกเขามักจะมีการหยามคนต่างชาติ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นบทเรียนสะท้อนให้แรงงานกัมพูชาได้เห็น หากมีการตัดสินใจที่จะไปประเทศมาเลเซีย ว่าหากไปแล้วจะเสี่ยงโดนอะไรบ้าง หลังจากที่ไทยไม่เปิดรับ และมีการหาแรงงานชาติอื่นมาทดแทน ซึ่งก็เป็นชะตาชีวิตที่แรงงานเขมรเองต้องเผชิญ ล่าสุดค่ะพบว่าแรงงานเขมรก็เริ่มมีการส่งเสียงบอกว่าไม่อยากไปมาเลเซียเป็นจำนวนมาก โดยเพจต่างด้าวทำอะไรค่ะ ได้มีการแชร์โพสต์ของเพจสายตรงข่าวกรองที่มีการระบุว่าแรงงานเขมรเตือนพวกเดียวกันเอง บอกว่าอย่าเดินทางไปทำงานที่มาเลเซีย เพราะสวัสดิการสู้ไทยไม่ได้ ไทยสวัสดิการดีกว่า มีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน คุ้มครองการรักษาพยาบาล มีให้คลอดลูกฟรีด้วย โดยเพจต่างด้าวทำอะไรค่ะ ก็ได้มีการโพสต์เสริมว่าอะไรของพวกเองเนี่ย บางทีก็งงกับประเทศของตัวเอง จะให้สวัสดิการแรงงานที่แม้จะหลบหนีเข้าเมืองก็ยังให้สวัสดิการที่ดี และเยอะแยะกว่าประเทศอื่นๆ มีทั้ง โอ ที ควบกะ ลาป่วย ลากิจ ลาคลอด ค่าแรงในวันหยุด ค่าทำงานกลางคืน ประกันสังคม วันหยุดประจำปีขั้นต่ำ หก วัน ค่าแรงในวันหยุด เงินทดแทนกรณีประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ค่าเดินทาง อาหารในช่วงทำงานดึก โบนัสประจำปี ค่าน้ำมัน ค่าประจำตำแหน่ง ค่าเบี้ยขยัน ในบางประเทศอย่างจีน ญี่ปุ่น บางทียังไม่มี โอ ที และสวัสดิการประเทศที่เจริญกว่าเรา เขาก็ยังไม่ให้กันขนาดนี้เลย ไม่แปลกที่ไทยจะเป็นสวรรค์ของพวกหลบหนีเข้าเมือง โดยเพจต่างด้าวทำอะไรค่ะ ยังได้มีการแชร์โพสต์ของนายสมพงษ์สะแก้ว ผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน หรือว่า แอล พี เอ็น ที่เคยเป็นประเด็นเปิดโรงเรียนเถื่อนสอนบุตรแรงงานต่างด้าวเมียนมาก่อนหน้านี้ ซึ่งล่าสุดนายสมพงษ์ได้มีการออกมาโพสต์ จะจัดเวทีเสวนานโยบายอนาคตการศึกษาและระบบคุ้มครองเด็กไทย โดยใช้คำสวยหรูค่ะ แต่มีการสอดไส้เรื่องของเยาวชนไร้รัฐไร้สัญชาติ ห้าแสน คน และครอบครัวแรงงานข้ามชาติ พร้อมกับมีการทิ้งท้ายด้วยคำว่า เยาวชนข้ามชาติคือส่วนหนึ่งของอนาคตประเทศไทย ไม่ใช่เงาที่ถูกมองข้ามการศึกษาที่เท่าเทียมคือรากฐานของสันติภาพในสังคมหลากหลายเชื้อชาติ โดยเพจต่างด้าวทำอะไรค่ะ ก็ได้มีการขยี้ซ้ำว่า เขาบอกว่าเยาวชนต่างด้าวจะเป็นอนาคตของประเทศไทย แล้วเยาวชนไทยอยู่ตรงไหน ถามคนไทยแล้วหรือยัง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม